เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านหนองกุงธนสารโสพล ได้นำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ รอบแรกจำนวน สิบห้า คน ณ หอประชุม โรงเรียนภูเวียงวิทยาคม เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้กับนักเรียน และเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดการเรียนการสอนออนไซต์ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีครูที่ปรึกษาประจำชั้น ควบคุมดูแล และให้กำลังใจในการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ ภาพข่าว เบญจวรรณ ศรีดาธรรม และชยาธร ธีระเจริญธาดา นักข่าว เอ็น เค ที เอส News รายงานค่ะ